ผ่านพ้นปีอันเลวร้ายของคนทั่วโลกมาอีกหนึ่งปี แต่ Toyota น่าจะพอใจกับผลงานของตัวเองในสหรัฐอเมริกา กับการทำสถิติยอดขาย แซงหน้า General Motors หรือ จี เอ็ม ได้เป็นครั้งแรกในรอบ เก้าสิบ ปี นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด มาจนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบ ก่อนที่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา สามารถทำยอดขายได้ที่ราว สองล้านสามแสนสามหมื่นสองพัน คัน มากกว่า จี เอ็ม ซึ่งทำได้ที่ สองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน คัน ราว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน คัน จากการเปิดเผยตัวเลขยอดขายจากทั้งสองค่ายยักษ์ใหญ่ ในปีที่ผ่านมาแต่ละค่ายรถยนต์ต้องเผชิญกับปัญหาในการผลิตและส่งมอบรถยนต์ ซึ่งต้นเหตุก็เกิดมาจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จนทำให้โรงงานหลายแห่งต้องหยุดสายการผลิตชั่วคราว และที่สำคัญก็คือการขาดแคลนชิปที่เป็นชิ้นส่วนสำคัญในการผลิตรถยนต์ทั่วโลก ซึ่งดูเหมือนว่า จี เอ็ม จะประสบปัญหานี้มากกว่า Toyota ที่จัดการได้ดีกว่า โดยรุ่นรถยนต์ที่ขายดีที่สุดของ Toyota ก็คือรถ เอส ยู วี รุ่น RAV4 ที่เคยเข้ามาทำตลาดในไทยเมื่อราว ยี่สิบ กว่าปีก่อน ด้วยยอดขายถึง สี่แสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า คัน โดย Toyota มียอดขายเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้ากว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ทางฝั่งของ จี เอ็ม เป็นรถกระบะ Chevrolet Silverado และ จี เอ็ม ซี Sierra คู่แฝดต่างยี่ห้อที่มียอดขายรวมกันถึง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบเก้า คัน โดย จี เอ็ม มียอดขายลดลงราว สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเกิดจากปัญหารถยนต์ขาดสต็อก ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือเจ้าของแชมป์รถกระบะตลอดกาลในอเมริกาอย่าง Ford ที่ยังไม่มีการสรุปตัวเลขยอดขายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ออกมา แต่มีการคาดการณ์ว่า Ford จะทำยอดขายรวมได้ที่ราว สอง ล้านคันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และไม่น่าจะมีการพลิกโผในเรื่องของรุ่นรถยนต์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด ซึ่ง Ford F-Series ก็น่าจะเป็นรถยนต์รุ่นที่ขายดีที่สุดในสหรัฐอเมริกาอีกหนึ่งปี หลังจากที่ครองอันดับหนึ่งในตลาดแห่งนี้มามากกว่า สี่สิบห้า ปี พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ